ในช่วงนี้ค่ะ แต่ละจังหวัดก็ได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบโครงการเฉลิมพระเกียรตินะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ บรรยากาศที่อาคารบังคับน้ำพร้อมกับขุดลอกห้วยไผ่บ้านแก่งกระถิน โครงการชลประทานอำนาจเจริญ ตำบลหน้าหมอมา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำอย่างยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการจัดงานพร้อมกันทั่วประเทศ โดยมีนายประทีปบริบูรณ์รัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นายชาญวิทย์ธานีเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทั่งกระทรวงกลาโหม กระทรวงยุติธรรม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในจังหวัดอำนาจเจริญ และก็หน่วยงานภาคีเครือข่าย พี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้กว่า สามร้อย คน